สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะไป survey บริษัทกันนะครับ
ทำคลิปเรียวอีกแล้ว
survey เที่ยวบริษัทวันนี้เดี๋ยวจะไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวจะรีวิวมาให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีครับ ครับบรรยากาศในรถนะครับ เที่ยว survey วันนี้มากับเจ๊ครับ เจ๊ปากแดง
ยกขึ้นดิยกขึ้นทุกคน
ๆโอ้โหครับ ตู้เลนเจของเราข้างหลัง ตอนนี้ก็อยู่ในถนนเลียบมอเตอร์เวย์นะครับกำลังจะ เดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดอะไรนะเจ๊
พูดดัง
จันทบุรีค่ะ
โอเคเดี๋ยว ตอนนี้ก็นอนไปก่อนครับหลับครับ ครับผมจุดแรกที่ทีมงานทัวร์นะครับพาแวะก็คือปตท.หนองใหญ่นะครับ แวะลงกินกาแฟกันหน่อย บรรยากาศก็ดีครับวันเช้าๆ จะพาเพื่อนๆนะครับ เดินทางไปเที่ยวจังหวัดจันทบุรี ตอนนี้เราก็แวะพัก สั่งกาแฟมาแล้วครับ นี่มาเดินชมบรรยากาศรอบๆนะครับ
เลยนะครับน้ำตกในปั๊มนะครับข้างอเมซอน
จุดนี้นะครับเป็นปตท.หนองใหญ่นะครับถ้าเพื่อนๆแวะมาก็สามารถแวะ สั่งกาแฟได้เลยนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ มีสวนสวยๆให้เรานั่งชิลๆนะครับ
พัก ปั๊มแรกนะครับ เอ่อ เตอร์ทีมงานก็ได้ไปแล้วนะครับสำหรับ ปิดคลิปได้นะครับสำหรับวันนี้ช่วงเช้า
บรรยากาศดีมากเลยครับ ตอนนี้ก็นั่งรอ กาแฟครับชิวๆที่บริเวณสวนหย่อมที่เขา จัดไว้นะครับ บรรยากาศดีมากเลย นี่แค่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว จุดเด็ดเรายังไม่ถึงครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย เดินทางกันต่อครับ บริเวณสวนเขาก็จะปลูกต้นไม้ไว้เยอะมากเลยนะครับ อันนี้ครับ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นพยอมครับ ต้นพยอมดอกหอม สวยมากเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีพื้นที่บริเวณข้างบ้านเหลือ แนะนำครับให้ปลูกนะครับ ไม้ยืนต้นครับ ดอกพยอม ดอกพยอมหอมอยู่ในดง บุลงร้องส่งรำเพน ห่างสาวหนาวใจไกลแฟน ห่างแฟนหนาวใจบอกคลาย จนได้เอาไปแต่งเป็นเพลงครับ อืม ตรงนี้เขาทำเป็น Universal Design นะครับผม มาถึงจันทบุรีแล้วครับเพื่อนๆ จุดแรกที่ทัวร์พาแวะชมก็คือเป็นจุดชมวิวเนินนางพญานะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิวข้างบนกัน ที่มาวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ก็คนจะเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ กำลังจะสิบโมงนะครับ ก็จะแดดนิดนึง นี่ครับบรรยากาศ ทะเล แต่ช่วงนี้จะเป็นหน้ามรสุมนะครับ อาจจะ สีน้ำทะเลอาจจะ ไม่ค่อยใสเท่าไหร่ วิวสวยๆครับผม ไปบนมุมนู้น เดี๋ยวกำลังจะขึ้นไปที่จุดชมวิวเนินนางพญานะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆ เราขึ้นมาจุดสูงสุดของเนินนางพญาแล้ว นะครับ ทะเลหาดเจ้าหลาว สวยมากเลยครับ